สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้แอดก็สิมาตามแนวทางของช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปบ้านเสี่ยงเนาะพี่น้อง เพิ่นไปบ้านเสี่ยงเพิ่นนัดมาถ่าอยู่หน้าวัดเนาะพี่น้อง เลขวิ่งของช่างคมเข่าสองเนาะพี่น้องสองกับสามเข่าสองอยู่ได้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งพอสร้างเพิ่นเข่าสองอยู่พี่น้อง ก็สิมาตามกันต่องวดวันที่หนึ่ง ตุลาสองห้าหกหกอันนี้คือบ้านพอสร้างคมเพิ่นเนาะ อันนี้คือวัดบ้านเพิ่น ซื้อบ้านเพิ่นก็ซื้อบ้านธาตุ นี่แหละครับ ธาตุวัดบ้านเพิ่น ซื้อก็ซื้อบ้านธาตุเนาะพี่น้องเนาะ เนาะรอแป๊บหนึ่งเด้อเพิ่นบอกให้มาถ่าอยู่หน้าวัดพี่น้อง
เออเลยอยู่คือว่าพูดเลยล่ะ
อืม อันอันเป็นผู้เทเลอร์ที่แม่
เฮาอัน เฮาอันเฮาไปแล้วศาลาเพิ่นสิอยู่สูงๆก่อนหมู่นะพ่อ
อยู่วัดเทิงภูเทอเลอ
จังไดจังขี้อันไปถือกวะจังไดเขียวจักวะ
จักน้องข่อยพาไปข่อยก็ไปซื้อมื้อนั้น
สำคัญเพิ่นสิ
ว่า
แต่หูจักอยู่ว่าผู้เทเลอร์
อืมว่าผู้เธอเลอ เพิ่นก็ว่าวัดเพิ่นวัดผู้เธอเลอเพิ่นว่า
โอ้วัดกับวัดผู้เทเลอร์
เออ วัดผู้เธอเลอ
อืม
บันเจ้าแล่นไปมันสิมีไปดอกวัดภูเธอเลอวัดภูเธอเลอไปอยู่
โอ้โอ
อื้ ม
อืม
สิไปง่ายอยู่ซั่นคันเพิ่นเขียน
โอ้อยากพอโอ้
ว่าเพิ่นเขียน
ป้ายไว้
อยากพอเพิ่นเขียนป้ายบอกอยู่ว่าพ่อสร้างหวัดดีก่อน
ป้ายบอกอยู่
โอ้
หวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อันเป็นไดมานบ่งวดที่แล้ว
บ่ครับ
แต่เลขวิ่งเข่าเนาะวิ่งเข่าสองเด้
ครับผม
เลขวิ่งเข่าสอง
ครับ เขาอยู่สอง
อ่า
ศูนย์สามเจ็ดถ้าบ่ไปออก
เอ้าเขียนไว้พี่ก็มีบ่เดี๋ยวนี้
ครับกับมองนี่แหละ
นั่นเด้มันเขียนไว้
ศูนย์สามเจ็ด
เอ้า อยู่พี่ก็มี
มันออกสามโต
ครับ
ออกสามโตอันที่อัน
มันไปอยู่ทางหน้า
มักแห้งมักสามสองแห้ง
อย่างผมยังบอก
ไปอยู่หลักแสนหลักหมื่นหุ่น
ผมจะบอกกะเด้ว่าเลขผมสามกับสองมันบ่มานำกัน
แม่นบ่
เออ
โอ้ยโยนใส่ทั้งหลาย
ซื้อตั้งหมดตั้งหลาย
ผมยังบอกตั้ง้แต่มือมา
โอ
แม่นอีหยังอันห่านเขาย้อน
ครับ
ไล่สุดอืม
โอ้ยเสียดายเนาะป้ายอยู่พี่ก็มีพวกเนี้ยเขียนไว้อยู่คุมหมองอ้อมบ้านตัวนี้
ครับ บ่ครับมาผมปกติผมมาปักหลักอยู่นี่
แม่นบ่อ๋อ
ครับ
ปักหลักที่นี่ซุมื้อ
แต่ผมว่าอยู่หม่องเก่าก็คือหม่องนี้ล่ะ
อืม อันขั้นขั้นนอกสถานที่คือหม่องทำงาน
ครับ
โอ้
อืม
ขั้นขั้นบ่พอคนก็มาทาตัวเลขอยู่นี่เลยบ่
ครับ ผมก็สิเขียนไว้นี่แหละ
อ๋อ
บ่มีมีพ่ออยู่ดอกโทรหาก็เห็นคือเก่าล่ะ
โอ้ เอา เว้าเว้าไปพี่อาทิตย์ธุระ
ครับ
จะเลขวิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งไปนำกัน เลขของอาจารย์คมเด้อบาดนี่เปลี่ยนเป็นสร้างเป็นอาจารย์แล้ว อ่ะเป็นอาจารย์คมมาที่พอเอ้ย บ่ได้เป็นสร้างคมนี่เป็นอาจารย์แล้ว
สร้างคมเลย
อืมก็สร้างคมคือเก่าล่ะแต่ก็มีอ่ออยู่
ก็มีสร้างคือเก่าล่ะครับ ครับ งวดนี้แถมโตกันให้นำ
อืมงวดนี้มีตัวกัน
ครับสองคู่
เนาะ
มักกะจังเอาบ่มักกะผ่าน
บ่เป็นหยัง เนาะแม่น
ครับผม เป็นหยังคือมักออกแต่ตัวไอ้ที่ผมตัดถิ่มแต่
โอ้ย เลขสร้างคม มันมักออกตัวตัดเด้อ
อ่า
ตัวตัดออกนี่มาตลอดเห็นบ่ปีกายดิ
ครับ
เห็นบ่ตัดหกสี่
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
เห็นบ่ตัดหก
<laughs> ตัดหกสี่ตัดเก้าสาม
ตัดเก้าสามเห็นบ่ปีกายนี่ตัดหกสามเอ้ยหกเอ้ย
เออ โอ
ตั้ดตัดหกสี่กับเก้าสาม
ย อ่า ผมก็ยอมคือกันล่ะออกแต่ตัวตัดตัวนี้แหม ตัวบ่มัก
โอ้
มันมีแต่เลขอ้ายน้องแหม
เขียนใส่ถุง
ผมละ
โอ้ย
ตัดทิ่มมันตัว
ตัดทิ้ง
อ่า
บาดนี้เติมน้ำบาดนี้
ครับ ให้ตัวกันพร้อม
วิ่งวิ่งเจ็ดกับแปด
ครับ
อันนี้เจ็ดกับแปดกับประมาณกันอีกนี่มากันยากตัว่นี้
บ ครับบ่มา
มากับมายากกันบ่
มาก็มายากครับ
โอ้หมึกมันซึมเร็วเนาะของใหม่
ครับ
อืม
เขียนซ่าก็ซึมออกไป
โอ้ว่าสิเอาไล่ปีใหญ่ๆพอได้ตัวน้อยคือเก่า
บ่เป็นหยัง
บ่
ไล่ปีแล้วค่อยงาม
เออ
อืม
ขั้นตัวใหญ่ปานนั้นล่ะ
อืม
อืม
โอ้สอง
เดี๋ยวผมสิเขียนตัวเน้นให้ให้พ่อเพชรใส่หลักร้อยเอา
เขียนเขียนตัวเน้นลักร้อยบ่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
บ่เหลียวให้พ่อเพชรตัวจับใจ
ให้เจ้าจับใส่
โอ้
คือ
โอ้อันนี้อันนี้ความหมายคือตัวเน้นบ่นี่
ตัวมัก
ห่วย
ตัวที่ผมมักนะ
อืม
อ่า โอ้มักผิดตัวตัวนี้ ว่าจะเอาแปดสิบเอ็ด
อ๋อเขียนลงมาแล้วแปดสิบเอ็ดเขียนใส่ล่างก็ได้
นะ โอ้เขียนผิดตัวเลย
มันก็ตัวเดียวกันล่ะบ่เป็นหยัง
บ่
บ่เป็นหยังคันมักเขียนคันมักเขียนสิบเอ็ดก็เขียนโอ้อัน
บ่แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดก็เขียนลงไปอีกก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่ตัวนี้ขาเนาะ
บ่บ่อย่าไปเฮ็ด
บ่ค่ะ
บ่
มันเลขตัวเดียวกันบ่เป็นหยัง
เขาเจ้าบ่อยากซื้อเขาเจ้าก็ซื้อแปดสองตัวเดียวนั่นล่ะ
อืม
บ่
ตัวนี้ตัวตัวขี้ผิดมันสิออกก็บ่แน่
ตัวมักตัวมักตัวมักส่วนตัว
อืม
มันได้ปากกาแดง
เดี๋ยวครับ ใส่วันที่ก่อน หนึ่งบ่
ใช้ตัวกัน
โอ้ตัวกันเจียวไอ้แจพี่ ตัวกัน โอ้เขียนตัวนี้หลายเลยสิบ่พอ นี่ กันตัวกันบ่เขียนอยู่บ่ตัวกัน
เขียนรอด
หรือลอง
เขียนตัวกันตัวร่องก็เขียนไปรอดแล้ว
เนาะ
แล้วแต่ถนัด
อ่า
อืมตัวร่องก็ได้ตัวร่องตัวกันก็คือกันนะ
อืม อืม
อันเดียวกัน
ครับ
แม่เบิ่งซื่อๆเนาะบ่มักเนาะ กระเจ้าให้มาตัวเดียวโคโลยังบ่ซื้อเนาะเว้ย เสียดายเด้
ถามช่างคมเหมือนบ่ค่อย
เฮ็ดจังไดจังสิไปพ้อจั่งซั้นน่ะ
อ่า
บอกล่างอย่าขึ้นบนพุ่นนะพ่อ
อือ
อืม
สี่หกเด้อติ
เออ
อย่าขึ้นบนเด้อยังว่าอยู่โอ้ย
บ่เพิ่นก็มาเว้าอยู่นี่ล่ะ
แม่นบ่
ครับ
โอ้ย
อยากอยากอยาก
อันนี้ตัวร่องไอ้ตัว ตัวกัน
ตัวรองตัวกัน
ครับ
บักหลาแม่ได้เลขมาสี่หกตัวเดียวเด้อให้ซื้อแตะล่างเพิ่นบ่ให้ซื้อบน
อืม
ลูกก็บ่ซื้อแม่ก็บ่ซื้อ
โอ้ย เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอบาดนี้ตรงแล้วบาดนี้
ครับ
เที่ยงเที่ยงซีรีส์แล้ว บนล่างเนาะบนล่างบ่เขียน
โอ้โอ้ลืมอีกแล้ว
เขียนใส่มุมพี่ก็ได้พี่ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ขีเอาสีแดงโลด
อืม อืม
เอฟ ซี ก็ขีว่าบนหรือล่างสิว่าอีกละ
อืม
อืมบนล่างโลด
เพราะว่า
ล่างหั่นน่ะเขียนล่างหั่นน่ะ
บ่บ่รอ
เด้
หัดแต่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
เพราะว่าเพิ่งมาช่องแรก
โอ้เพิ่งมาเนาะ
ครับ
พี่น้องเขาแคปหน้าจอพอสร้างเพิ่นปล่อยต่องวดแล้ว
ครับ
อืม
มักส่วนตัวครับ
มักคือติดแปดเนาะ ก็
ครับ
เลขวิ่งเลขวิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดเนาะ
ครับผม
เน้นที่แปด
ดีคือตัวร่องครับคู่นี่
ตัวกันตัวร่อง
ครับถ้าอ้ายน้องกับคู่นี่แหละครับ ไอ้นี่แหละครับอ้ายน้อง คือออกอ้ายน้องดีแท้
เอาเพิ่นคือไปพุ่นเหรอ
ก็มีเจ็ดสองแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
ครับ
ตัวกันตัวร่องก็ หกเจ็ดหกแปดเนาะ
ครับผม
เอาเขียนลงมานี่คล้ายๆคือตัวมักเนาะมักแห้งให้หาหลักร้อยใส่
ครับ ให้หาลักลอยใส่ครับ
หาหลักร้อยใส่เอา
เสียพ่อเพชรละใส่
โอ้ยคัน คันใส่หลักร้อยก็เขียวศูนย์ไปแล้วใส่
อ๋อศูนย์บ่
หลักร้อยก็เอาศูนย์ไปแล้วใส่
อ่า
อืมอืม เขียนไว้หันเลยเด้อ
ก็เขียนไว้ให้ได้ได้สัญญาณว่า
เนี่ยมักตัว
อืม บ่แม่น อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดคัดกับผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง
ยัง
บนล่าง
ไล่เรียกอยู่
บนล่างวิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดได้พี่น้องส่วนจับคู่ก็เจ็ดสองแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งตัวกันตัวร่องก็หกเจ็ด หกแปด
ครับ
อันนี้อันนี้ส่วนตัวเนาะเอาหลักเอาศูนย์เป็นหลักร้อยเนาะ
ตัวนี้ก็งามนะครับหกแปด
ตัวหกแปดนี่บ่
ครับผม
ตัวกันตัวร่องนี่ตัวหกแปดก็งามนี่เนาะ
งาม
เลขคู่เห็นบ่มันมาหกมันมาสี่หกเนาะ
ครับ
มันมาเลขคู่แต่ว่าบนมาคู่ขีกเนาะ
ครับ
บนมาคู่ขีกแต่ว่าล่าง
แต่ผมว่าท้ายสิคีกงวดนี้
โอ้งวดนี้ท้ายคีกบ่
ครับผม
โอ้พอสร้างมั่นใจว่าท้ายคีกเนาะ
ผมว่า ครับ
มั่นใจว่าท้ายคีกตัวเพราะว่าให้เน้นที่แปดหนึ่งเด้
ครับ
งามงาม
อืม
เลขที่สวยงามพี่น้องหาจับจองลอตเตอรี่ไว้
ครับ
มักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง อ่ะขอบคุณพ่อสร้างขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆ
ครับ
ขอให้โชคๆกันมาเนาะพ่อสร้าง แต่เลขแต่สายวิ่งนี่บ่บ่ผาดเนาะ
ครับ
สายวิ่งนี่
กะ บ่มักที่ผมประกบก็หาจับคู่ใส่เอาเนาะ
หาหามาใส่เจ็ดกับแปดเนาะ
ครับผม
ขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
ครับครับ
สวัสดีครับผม ต้องว่าลายแล้ว